ล่าสุด
หลอกเด็กสิ
กลัวจังเลยอ่ะทุกคนทำตัวเหมือนกลัวคุณนะ
ทำตัวเหมือนครู
ทำตัว
หนึ่งหนึ่งสองสาม
นะ กลัวจังเลยอ่ะทุกคนทำตัวเหมือนกลัวคุณนะ
ทำตัวเหมือนครู
ทำตัว
หนึ่งหนึ่งสองสาม
นะ ล่าสุด
หลอกเด็กสิ หลอกอีก
พอแล้วเธอ